อ่ะอีกรอบหนึง สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพครับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องนะครับหลังจากหนึ่งเขาหนึ่งน้ำแล้วเนาะ นะครับมาพ่อพี่พ่อน้องนะครับมาเอาเรื่องจุลินทรีย์มาฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้ สิบ่ได้มาบอกว่ามันงามหรือบ่งามใส่ผักดีหรือบ่ดีเพราะว่าแม่ใหญ่ยอมรับคุณภาพแล้วว่าสุดยอดชาวทุ่งใส่ผักผักงามว่าซั่นว่านะครับบำรุงดินย่อยอินทรีย์สารย่อย ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกได้ดีว่าซั่นแต่ข้อเสียมันก็มีคือมันเหม็นแห้งโพดซั่นว่า <laughs> นะครับใส่แต่ละเทื่อหากแตกก็ซั่น <laughs> เอาเทื่อรบกวนบ้านข้างเคียงนำว่าซั่นมีวิธีลดกลิ่นเหม็นมันอยู่บ่ซั่นว่านะครับ เอามื้อนี้ก็เลยสิหา มาคุยกับพี่กับน้องเกี่ยวกับการลดกลิ่นเหม็นของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้อง ไอ้กลิ่นเหม็นๆนี่เกิดจากก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์คือก๊าซที่เกิดขึ้นจากการเน่าเปื่อยของอินทรีย์สารคือการเน่าการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์นั่นเองนะครับโดยจุลินทรีย์ที่อยู่ในตัว ที่มีอยู่ในตัวของซากพืชซากสัตว์นั่นแหละนะครับทำการย่อยแล้วก็ เหตุให้เกิดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เกิดขึ้นนะครับก๊าซตัวนี้นะครับมันมีกลิ่นเหม็นเนาะพี่น้องเนาะไอ้ลำพังตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นมันบ่เหม็นดอกไอ้ตัวที่ผ้าเหม็นนั่นก็คือก๊าซเนี่ยแหละก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นี่แหละครับพี่น้องเป็นการทำปฏิกิริยาของก๊าซไฮโดรเจนกับกำมะถันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มีสูตรทางเคมีว่า H2S ว่าซั่นมันสิแปลว่าหยังกะยามาตอบบ่ฮู้เรื่อง <laughs> เขาพาวางซั่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นี่พี่น้องนะครับเป็นก๊าซพิษนะครับเป็นก๊าซที่มีพิษนะครับเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตเป็นพิษต่อร่างกายคนเฮานะครับโดยเฉพาะ เกี่ยวกับระบบหายใจกับระบบเลือดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮ็ดให้เลือดนำออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายบ่เพียงพอหากได้รับก๊าซนี่ในลักษณะใน ขนาดที่สูงหรือเข้มข้นนะครับอาจช็อกหมดสติตายได้คันได้รับเล็กๆน้อยๆเส้นจากกินจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสิครับพี่น้องอาจจะเฮ็ดให้รู้สึกเวียนหัวมั่วเก้าหน้ามืดตาลายไข้จะเป็นลม <laughs> นะครับ เหม็นนะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็เฮ็ดจังได๋ได้นะครับกินมันมาจังซี่ถ้าบ่มีกลิ่นเหม็นของไฮโดรเจนซัลไฟด์ไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่มันก็จะบ่แดงก็จะบ่เดินเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่มันใส่ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นี่เป็นตัวสังเคราะห์ของมันนำร่วมกับแสงแดดเนาะพี่น้องเนาะนะครับคันบ่มีกลิ่นนี่มันก็บ่เกิดนะครับพี่น้อง สังเกตเอาเฮามักจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ คันบ่เหม็นนะครับกับบ่มีตัวนี้เนาะเพราะว่าเฮาต้องใส่โปรตีนนะครับโดยเฉพาะการย่อยสลายของโปรตีนเหม็นนี่พี่น้องนะครับเหม็น นะครับจะเกิดกลิ่นเหม็นขึ้นเช่นหมาเน่า <laughs> อย่างนี้เนาะ นะครับการย่อยสลายของเนื้อของอย่างนี้ครับเหม็นนะครับหรือซากพืชซากสัตว์กับเหม็นขึ้นกันเนาะพี่น้องเนาะหญ้าเน่าน้ำขี้ตมสิกับเหม็นนะครับนอกจากก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ยังจะมีก๊าซมีเทนเกิดขึ้นอีกนะครับจากการหมักหมมของ อินทรีย์สารในลักษณะว่า เปียกๆเนาะเช่นก๊าซมีเทนที่เกิดขึ้นในหน้าเขานะครับเอามานี่แล้วจะมาบอกวิธีการลดกลิ่นของเขาบัดนี้นะครับขั้นแรกนะครับถ้าเฮาลดกลิ่นจากส่วนนี้บ่ได้เฮาก็ทำการป้องกันตัวเองโดยการ สวมหน้ากากเนาะพี่น้องเนาะหาแนวปิดดังจักหน่อยก่อนสิใส่ก่อนสิมาสัมผัสกับเขานะครับ แต่ขันบ่สะดวกนอกจากบ่เหม็นดอกอันนี้ปิดดังแต่ว่าสิขาดอากาศหายใจที่สิเป็นลมตายละหันใจฝืดเพราะว่านะครับอันที่สองต่อมาก็คือปล่อยให้เขามีอายุหลายๆนะครับไอ้ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นี่จะถือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำลายไปเรื่อยๆมันก็จะเบิดไปเองนะครับ แต่ว่าขันอยากใส่เร็วเด้อบัดนี้เฮ็ดมาครบ3สัปดาห์แล้ว3สัปดาห์นี่เป็นช่วงที่กำลังเหม็นหนักๆนะพี่น้องเนาะ20มื้อขึ้นไปนี่ครับอยู่ในช่วงเหม็นหนักๆนะครับช่วง20มื้อ20มื้อ1เดือน2เดือน3เดือนเป็นช่วงที่เหม็นหนักๆนะครับพี่น้องแต่ว่ากับพ่อใส่แล้วเฮ็ดจะได้ระบาดนี่พวกคนก็ย่านเหม็นทั้งบีบดังทั้งจับทั้งบ่ายรู้สึกว่าจะยากเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คือปล่อยเขามีอายุโดนๆกลิ่นของเขาก็จะลดลงลดลงนะครับพี่น้องแต่มันก็มีข้อเสียคือขันกินลดลงไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็ลดปริมาณลงคือกันนะครับหน่อยลงหน่อยลงคือกันนะครับฉะนั้นวิธีแก้ที่ขวัญใจ ชาวทุ่งเกิดจากการสังเกตอันนี้เป็นการทดลองของขวัญใจ ชาวทุ่งเองว่าเถอะนะครับคือ เขาพยายามเฮ็ดให้ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เบิด นะครับเบิดไปหรือเจือจางลงในเวลาอันสั้นอาจจะ2มื้อ3มื้อนะครับ นะให้พี่น้องเตรียมขวดเป่ามานะครับปกติเขาจะกรอกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลักษณะนี้มันบ่พี่น้องนะครับเหลือซ่องไว้หน่อยๆนะครับผู้บางคนก็ใส่จนเต็มพอรอเลย นะครับ มันเหม็นแห้งนะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเอาขวดเป่ามาอีกขวดหนึ่งเทออกนะครับเทออกใส่กันให้มันอยู่ในลักษณะจังซี่พี่น้องบัดนี้ ให้มันอยู่ในลักษณะซ้ำนี่นะครับนี่ในลักษณะซ้ำนี่ นะครับเป็นอย่างที่ ไปให้มันมีซ่องเก็บก๊าซให้ได้หลายๆนะครับ ก่อนสินะเขาก็เขย่าซะก่อนเป็นหยังจังเขย่าที่ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นก๊าซที่มีน้ำหนักกว่าอากาศพี่น้องนี่แหละมันส่วนมากมันจะอยู่กับตะกอนเนี่ยแหล้วเนาะอยู่ทางใต้เนี่ยเขาจะต้องเขย่าซะก่อนนะครับเพื่อให้ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์มันแตกโตขึ้นมา มันจะมาสะสมอยู่ในโพรงนี่นะครับเขาก็ปล่อยออกมาเนี่ย มันจะดังฟึดนะจังพี่น้องเนาะนะครับ มือใหม่มากกับมาเขย่าอีกนะครับมือละเที่ยวสองเที่ยวก็ได้มาปล่อยฟึดออกนะครับประมาณจัก2-3 มื้อนะครับพี่น้องนะครับกลิ่นเหม็นตัวนั้นก็จะลดลงนะครับนี่เขาจะเช่าทุ่งร่องแล้วนี่นะครับร่องแล้วกลิ่นเหม็นลดลงนะครับพี่น้องนะแต่ก็ยังฟึดอยู่ด้วยล่ะ อ่ะพ่อหูจักนี่แหละครับพี่น้องอ่ะก็คือสิบ่เกินกำลังที่พี่น้องสิทนได้นะครับนี่คือวิธีลดก๊าซชนิดหนึ่งนะครับแต่ก็มีข้อจำกัดอยู่ว่า พี่น้องจะต้องเฮ็ดกับขวดที่เขาจะนำไปใส่เท่านั้นบ่แม่นเฮ็ดไว้เด้ เขย่าไล่ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นี้จะเบิดเราพูดบอกอีก8 เดือนบ่จังสิมาใส่ซั่นบ่ได้เด้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นก๊าซที่จำเป็นสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือบอกไปคันไฮโดรเจนซัลไฟด์เบิดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับเบิดคือกัน <coughs> นะครับเขาสิใส่ขวดใดเขาจะเฮ็ดขวดนั้นเนาะพี่น้องเนาะเช่นว่า2ขวดนี่จะไปสีดผักสีดข้าวสีดหยังก็แล้วแต่ละเพื่อลดกลิ่นเหม็นลงก็เฮ็ดคือคนใจสะทุ่งวายเนี่ยปล่อยให้มีพื้นที่กว้างๆนี่นะครับ แล้วก็คายกาดอกมาเขย่าจัก2-3มื้อมื้อละเที่ยว2เที่ยวเลยพี่น้องนะครับเมื่อกลิ่นเหม็นลดลงนะครับจากการทดลองของขวัญใจ ชาวทุ่งรู้สึกว่ากลิ่นเหม็นมันจะลดลงไปเกือบ 50% นี่พี่น้องบ่เหม็นแห้งปานใดว่าซะเหม็นพอดีงามนะเหม็นพอดี <laughs> เหม็นพอดีห้อยๆนะ <laughs> แต่ก็สิบ่ให้เหม็นซะเลยก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะของดีก็ธรรมดาล่ะต้องมีกลิ่นเหม็นในจังหน่อยแต่บ่เหม็นก็บ่คักเนาะ <laughs> ของดี <laughs> เหม็นซ้ำนี่ก็คือว่าพี่น้องน่าจะทนได้เนาะ <laughs> เหม็นอื่นๆก็ยังทนเนาะ <laughs> นะครับอ่ะนี่คือวิธีลดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ลดกลิ่นเหม็นของก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์จากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก่อนเขาจะนำไปใส่เนาะพี่น้องเนาะเพราะบางท่านอาจจะแพ้เสียนะครับถือกินได้สิ่งงวยงวยงวยลงก็มีนะครับ แล้วมีบางท่านถามว่ากินในผักขาเด้ผักขากับเหม็นนี่กันแม่นไฮโดรเจนซัลไฟด์มันบ่แม่นพี่น้องเป็นกินเฉพาะของพืชชนิดนั้นๆที่เขาผลิตขึ้นมาเพื่อป้องกันตนเองนะครับพี่น้องเช่นอาจจะป้องกันแมลงรบกวนเสียนะครับแต่ก็สำหรับผู้แพ้กินแล้วกินจากหยังกะยา แม้แต่กินน้ำหอมก็ยังแพ้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นะครับโดยเฉพาะแม่ลูกอ่อนนะครับกินแข็งๆนี่กิน หนักๆนี่ หนาวมืดตาลายเขาพักขาคือกันพี่น้องผู้พิษกับพิษแม่นบ่นะครับขณะบ่ได้ดมโดยตรงเนี่ยผัวไปกินแกงผักขามาแต่แกงหน่อไม้ใส่ผักขามาตั้งแต่บ้านอื่นมาตดใส่เมียซึ่งเป็นแม่ลูกอ่อนนี่ก็ยังผิดแม่ลองเถื่อ <laughs> นะครับนั่นคือผู้แพ้นะครับแพ้ก๊าซนะครับก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ด้วยพี่น้องได้เป็นก๊าซที่เหม็นๆอย่างนี้นะครับหรือเอิ้นว่าก๊าซไข่เน่าเนื่องจากว่ามันเหม็นคือไข่เน่าแล้วก็มันก็เกิดจากไข่เน่านํนะครับไข่เน่าก็เกิดก๊าซนี่นะครับเลยเรียกว่าก๊าซไข่เน่าหรือไฮโดรเจนซัลไฟด์ แต่อย่าไปจำสับสนกับอีกก๊าซอีกตัวหนึงชื่อคล้ายๆกันครับ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก๊าซตัวนั้นเกิดจากการทำปฏิกิริยาของสารเคมีนะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่แหละจะอยู่โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่เกิดนะครับโรงงานถลุงเหล็กโรงงานสารเคมีโรงงานเฮ็ดปุ๋ยโรงงาน พวกเกี่ยวกับสีกับหยังเนาะพี่น้องครับก๊าซตัวนั้นเป็นก๊าซทำลายโอโซนนะครับร่วมกับก๊าซมีเทนนี่แหละนะครับก๊าซซัลเฟอร์ไฮดรอกไซด์อันนั้นจะบ่เหม็นนะครับแต่ว่ามันขิว นะครับขิวรุนแรงนะครับพี่น้องเมื่อมันขึ้นไปทำปฏิกิริยากับความชื้นในอากาศหรือไปร่วมกับน้ำนะครับ ตกลงมาเป็นฝนกลายเป็นฝนกรดว่าตัวแต่เก่าฝนตกบ้านเฮาแก้ผ้าแลนโอ้ยมวนกุบซุมื้อนี่บ่มั่นใจบ่ได้แก้ผ้าแลนตากฝนอาจจะเก่าหยาเก่าหยางขั้นค่ายก็ได้เนาะพี่น้องเนาะน้ำฝนก็หลังๆมานี่ก็บ่เป็นตาใส่แล้วนะครับย่านแต่เก่าขายว่าได้ตรงน้ำฝนไปกินคักว่าเนาะซุมื้อนี่เสี่ยงเนาะพี่น้องนั่นคือก๊าซซัลเฟอร์ไฮดรอกไซด์ <coughs> นะครับ อันนี้ไฮโดรเจนซัลไฟด์พี่น้องครับเป็นก๊าซที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากการเน่าสลายของซากสิ่งมีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็นก๊าซที่เกิดขึ้นจากการทำปฏิกิริยาของสารเคมีของโรงงานอุตสาหกรรมเขานะครับส่วนไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นก๊าซที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับพี่น้องแม่นเฮาบ่เฮ็ดมันก็เกิดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแต่ในตัวสิ่งซากสิ่งมีในสิ่งมีชีวิตนั่นจะมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่พร้อมที่จะย่อยอยู่แล้ว พร้อมที่จะย่อยสลายอยู่แล้วนะครับเมื่อตายลงไปนะครับจะมีการย่อยสลายเนื่องจาก จุลินทรีย์ที่มันอาศัยอยู่ในสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นล่ะนะครับ <coughs> มีอยู่บ่ตายบ่เปื่อยมีคือกันในพี่น้องนะครับเนื่องจากว่า ซากสิ่งมีชีวิตนั่น ขาดจุลินทรีย์ตัวนี้ตัวที่จะมาย่อยเนี่ยครับก็เลยบ่เปื่อยแห้งไปซื่อๆนะครับแต่พี่น้องก็เคยเห็นเป็นหลายข่าวอยู่ดอกตายแล้วไม่เปื่อยเพราะว่าตายแล้วไม่เน่าเพราะว่าแห้งเข้าเฉยๆเพราะว่ากาเปิดเซลเซล นี่ก็เกิดจากความผิดปกติทางธรรมศาสตร์นะพี่น้องเนาะเกิดจากการ บกพร่องของจุลินทรีย์นะครับเอามื้อนี้ก็เลยมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเกี่ยวกับการลดกลิ่นเหม็นของก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับมาวิธีก็คือจงพื้นที่ให้มันหลายๆนะพี่น้องเนาะ นะครับขวดได้ที่เต็มมากก็หาขวดเปล่ามา พ่องออกนะครับหาขวดเปล่ามาเทออกให้มันอยู่ในลักษณะนี้แล้วเขาก็มาหยอกหยอกหยอกเพื่อให้ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์แตกโตขึ้นมาเนื่องจากว่ามันเป็นก๊าซที่หนักเนาะพี่น้องมันอาจจะสะสมอยู่กับตะกอนอยู่ข้างล่างเมื่อยอกยอกแล้วเขาจะมาปล่อยมันจะดังฟี่นะครับ นี่ก็คือเหตุผลว่าเป็นอย่างเมื่อเขาหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจังมาหยอกอยู่เรื่อยเพื่อให้ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์มันกระจายตัวแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะได้จับกินได้ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะมาขอนอยู่ใต้อยู่เต็มหม่องเดียวขอนแต่ก้นนี่พี่น้องเทิงบ่มีหยังนะครับการแดงก็อาจจะแดงซ่านะครับนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่เขาเป็นหยังจังขายเยานะครับเพื่อให้ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์กระจายตัวเนาะพี่น้องเนาะเอาไผสิลองเบิ่งก็ลองได้พี่น้องนะครับมันลด เศร้าเหม็นซ้ำใดลดลงหน่อยหลายซ้ำใดก็ แจ้งข่าวกันนะว่าเศร้าทุ่งยังเหม็นคือเก่าอยู่ <laughs> ใครอยู่ดอกเศร้าทุ่งแต่ก็แจ้งมาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เอากลับมาวิธีการลดกลิ่นเหม็นของ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก่อนสินำไปใส่นะพี่น้องแต่ก็อย่าลืมว่าเมื่อลดกลิ่นเหม็นลดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เราต้องใส่ด้วยพี่น้องนะครับบ่แม่นว่าลดไว้ซื่อๆเด้เดี๋ยวเขาจะตายนะครับพี่น้องนะครับ วิธีก็มี1ปิดดังเจ้าของ2ปล่อยให้มันอายุโดนๆแล้วจังใส่แต่ก็สิบ่ทันใจแล้วเนาะอยากใส่อันที่3ก็คือนี่แหละ นะครับทางเลือกสุดท้ายวิธีลดก๊าซกลิ่นเหม็นของ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพื่อนเท่านี้บัดหาล้างหน้าล้างตาก็บ่ทันล้างหน้าอยู่พี่น้องนะครับหนึ่งเขาหักเขาสู้กับฟ้าวมันนี่ลดนะครับให้น้ำจิ้งหรีดจิ้งเหลือดให้อาหารจิ้งหรีดเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะคนผู้เดียวเฮ็ดหลายแนวจนได้ก็แล่นไปเฮ็ดงานอีกจนได้ก็ตายทนตัวหลายแนวหลายอันหลาย <laughs> เฮ็ดจังได๋ล่ะบ่พออยู่พอกินดินดาวสาวตายพี่น้องนะครับสู้ไปเฮ็ดจังได๋ล่ะเกิดมาล่ะนะครับเอาคลิปนี้พ่อพี่พ่อน้องเพื่อนเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่หวัดดีครับ